เอ้ยมาว่ะมาว่ะเติมร้อยหนึ่งจริงด้วย ทำอะไรให้เกลดีอ่ะครับวันนี้เล่นโปรสิบจุดสิบกันได้นะคะคิดถึงไม่ไหวก่อนหน่อยมากอดกันงับมาเล่นโปรกอดสิบครั้งก็ได้นะคะพี่ปลายฟ้าเดี๋ยวหนูให้กอดสิบครั้งเลย
ไหน
นี่นะหนูมัดให้ตรงนี้นะ เห็นไหมอ่ะ
อุ้มอุ้มส่งให้เท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหมตีหนึ่งนะไม่เหนื่อยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่มีแดงอ่ะวันนี้
เป็นงี้จะไม่พูดเลยนะ ถูกมากจริงถูกแบบก็ก็กลัวไม่มีคนเล่นก็เลยเล่นแบบถูกมาก ทุกคนสวัสดีนะคะ เหลือแปดนาทีสุดท้ายแล้วทุกคน พี่มีตรงไหนเหลือเล่นอีกได้แหละ เล่นได้แหละ เดี๋ยวนี้ไปลบหน้า
ยี่สิบสองฝากกดหัวใจให้เปาหน่อยนะคะ ยี่สิบสามฝากกดติดตามด้วยค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
โถเอ๋ย พี่เอ็ก love you สวัสดีครับ เพลงเต้นฉะล้านะชอบเงาคนเงาเงา
วันที่สิบสามมันตรงกับวันอะไรไม่รู้อะ มิงคีสวัสดีค่ะนี่เจมิงคี
แหละ Love like it crazy you love me ขอบคุณค่ะให้เลือกให้เลือกลาย เอาลายไหน นั่นสิตำรวจทหารดูได้ และพี่เม่นอาชีพที่ไม่ควรดูวีเจคืออาชีพอะไร แปะแปะไปเถอะให้หนูเลือกแล้วกันเนาะหนูมอบให้พี่พี่บึ้มนะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เบนตอนแรกหนูก็คิดว่าชั่วโมงหนึ่งอ่าตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบชั่วโมงหนึ่งแต่ว่ามันมีเวลาบอกตรงเนี้ยเป็นครึ่งชั่วโมงโอเคครับไม่ได้ย้อมอืม หนูก็เป็นคนสีคิ้วปกตินะไม่ได้ย้อมไม่ได้อะไรปกติ
ค่ะพูดคุยกับวีเจได้นะคะผม พี่โต๊ดทานข้าวหรือยังคะพี่โต๊ดอืม โอ้ยขอบคุณมากดาต้าเพื่อนรัก เพื่อนรัก ขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะ